เมื่อฉันอยากจะดู
สวัสดีค่ะพบกับช่องวันวันทูสี่เช่นเคยนะคะ เพลงนี้อ๋อเป็นเพลงของศิลปิน Soloist นะคะ แฟนคลับขอมานะ เพลงนี้มีชื่อว่าเพราะรักเนาะก็ อืม มาฟังกันเลยดีกว่านะ ขอโทษเรื่องเสียงรบกวนด้วยนะคะ
ยอมรับและเคารพการตัดสินใจ เธอจะอยู่หรือเธอจะไป คงห้ามไม่ได้ ที่เฝ้าฝันไว้มันจบไปแล้ว คนอย่างฉันน่ะไม่มีข้อแม้ อยากให้เธอได้เจอกับรักแท้ ฉันดูแลไม่ดีหรือเธอไม่พอสักที ไอ้คนอย่างฉันน่ะมันไม่เหมาะกับเธอ ไม่ได้เลิศเลอเธอเลยไม่ฝากความหวังให้ก้าวต่อไปทิ้งฉันเป็นความหลัง แค่ความทรงจำที่เธอได้ทำพัง ถ้าบอกว่าฉันไม่อยากปล่อยเธอไปก็ต้องกลับมาฝืนใจทนกับความเย็นชา ทุกๆงานเลี้ยงมันย่อมมีวันเลิกลาเงยหน้ามองฟ้าขอน้ำตาอย่าไหล และความจริงยิ่งแสดงเห็นคนไม่จำเป็นก็อย่าไปฝืนใคร รับความทุกข์ให้เขาได้สุขใจ เมื่อฉัน ปล่อยเธอหายไป เพราะว่ารักจึงปล่อย ฉันยอมเดียวได้ จดจำไว้หัวใจเจ้าเอ๋ยว่าแค่เคยเป็นคนรักเขา และต้องกลายเป็นเงา ใส่ใจเขากับเราทำเมิน เธอรู้ไหมมันเจ็บเหลือเกิน ฉันก็รักไม่น้อยกว่าเขา เธอไม่ได้ตายเพียงแค่เธอนั้นไปอยู่กับเขา ทำไมถึงเปลี่ยนไปทำไมต้องทำลายรักของเรา หรือเขาให้ได้มากมายถึงชีวิต ต้องยอมแพ้พ่ายสู้ไม่ได้เลยสักนิด และไม่เคยจะคิดถึงวันที่เสียเธอไป นี่นั่นหรอชีวิตเธอทำให้ฉันคิดใหม่ โลกสีชมพูที่มันไม่มีกูและไม่อยากให้ใครรู้ที่ทำมันฉันอยู่ได้ You make me cry ทั้งร่างกายมันเหน็บหนาวจะรักกันไปจนตายเลยเชื่อได้หรือเปล่า อันคนเราก็ดีแต่ว่าวดีแต่ว่าวขอเธอจงเป็นสุขเป็นสุขเธอไอ้ความโชคร้ายอย่าได้มาบังเกิด จริงๆก็มันใส่เขาก็อยากจะเข้าเข้าไปเปิดก็แค่ความคิดไม่มีผิดจงไปเถิด และความจริงยิ่งแสดงเห็นคนไม่จำเป็นก็อย่าไปฝืนใคร รับความทุกข์ให้เขาได้สุขใจ เมื่อฉัน ปล่อยเธอหายไป เพราะว่ารักจึงปล่อยฉันยอมเดียวได้จดจำไว้หัวใจเจ้าเอ๋ยว่าแค่เคยเป็นคนรักเขาและต้องกลายเป็นเงาใส่ใจเขากับเราทำเหมือนเธอรู้ไหมมันเจ็บเหลือเกินฉันก็รักไม่น้อยกว่าเขาเพราะว่ารักจึงปล่อยฉันยอมเดียวได้จดจำไว้หัวใจเจ้าเอ๋ยว่าแค่เคยเป็นคนรักเขาและต้องกลายเป็นเงาใส่ใจเขากับเราทำเหมือนเธอรู้ไหมมันเจ็บเหลือเกินฉันก็รักไม่น้อยกว่าเขาพอแล้ว baby I just wanna see เธอมีอนาคตที่ดีเมื่อในวันหนึ่งเราก็ต้องตายแค่มันจะช้าจะเร็วให้เธอนั้นไปให้ไกลให้ไปให้พ้นจากหุบเหวชีวิตคนเรามีขึ้นและมีลงให้เธอจงเดินไปไปเลยไปสองคนไม่เป็นไรใครกันที่ทุกทนอย่ากังวลกับสิ่งที่เลือกไปแล้ว เพราะว่ารักจึงปล่อยฉันยอมเดียวได้จดจำไว้หัวใจเจ้าเอ๋ยว่าแค่เคยเป็นคนรักเขาและต้องกลายเป็นเงาใส่ใจเขากับเราทำเหมือนเธอรู้ไหมมันเจ็บเหลือเกินฉันก็รักไม่น้อยกว่าเขาเพราะว่ารักจึงปล่อยฉันยอมเดียวได้จดจำไว้หัวใจเจ้าเอ๋ยว่าแค่เคยเป็นคนรักเขาและต้องกลายเป็นเงาใส่ใจเขากับเราทำเหมือนเธอรู้ไหมมันเจ็บเหลือเกินฉันก็รักไม่น้อยกว่าเขา
อ๋อ อ่ะโอเค อืม เพลงนี้นะคะ เพราะรัก อืม รู้สึกว่า ไม่รู้นะ ไม่ได้ติดตาม Soloist ขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าเราจะได้ฟังจากสิ่งที่แฟนคลับเขาแนะนำมาให้เราฟังให้เรา react เนาะ ก็รู้สึกว่าเพลงนี้มีความแตกต่าง นะ ไม่รู้เหมือนไม่รู้นะว่าแบบคิดเหมือนกันไหมแต่เรารู้สึกว่าด้วยความที่แบบเราเองอะเป็นคนค่อนข้างหน้านิ่ง แล้วก็ อันหนึ่งก็คือเวลาเราไม่ได้รู้จักเพลง เข้าใจไหมคือเราไม่ค่อยรู้ ไม่ได้รู้จักอะเราจะพยายามตั้งใจฟังบางทีมันอาจจะทำให้ดูหน้านิ่งอะเราก็แบบเออก็ขอโทษด้วยละกันนะคะ แต่ว่าเพลงนี้เรารู้สึกว่ามีความแปลกใหม่ดี ดนตรีแปลก มันไม่เศร้าไปกับเนื้อเพลง แต่มันทำให้เรารู้สึกถึงความแบบ Wake up อะแบบเป็น feel แบบ อยู่จม วันนี้แต่พรุ่งนี้อยู่ต้อง wake up เป็น feel เนี้ยแต่ว่าไม่รู้นะแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อหาเพลงนะแต่ดนตรีมันทำให้เราไม่เศร้าขนาดที่ดิ่งอะ เราชอบชอบดนตรีมากเลยแล้วแบบมันจะมีท่อนหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันมีความแปลกดนตรีแปลกแล้วมันเข้ากับเนื้อหาเพลงมากเลยอะ part นี้เป็น part ที่เรารู้สึกว่าดนตรีมันมีความ step tap ปะ beat tap ปะไม่แน่ใจตรงนี้นะคะไม่ใช่คนแต่งเพลงนะคะไม่รู้แต่หมายถึงว่า ดนตรีมัน ดนตรี beat ตรงเนี้ยมันมีความยุ่งเหยิงแต่ว่ามันมีความสนุกมันมีความแบบ ยังไงไม่รู้อ่ะมันคอได้แบบแปลกดีอ่ะแต่ก็ชอบอ่ะ <laughs> ไม่เข้าใจแต่ว่าอืมมันแปลกอ่ะ
ตาอย่าไหลและความจริงยิ่งแสดงเห็นคนไม่จำเป็นก็อย่าไปฝืนใครรับความทุกข์ให้เขาได้สุขใจเมื่อฉัน ปล่อยเธอหายไป เพราะว่า
อืมแล้ว เราชอบเนื้อหาเพลง ท่อนนี้กับบีทดนตรีตัวนี้มากเลยเพราะว่ารู้สึกถึงความรู้สึก ของผู้ชายคนหนึ่งที่ปล่อยให้ผู้หญิงอะ ไป นั่นแหละแต่แบบ ประโยคที่บอกว่าเพราะว่ารักจึงปล่อยมันเป็น feel แบบ ยืนยิ้ม ในขณะที่สองคนกำลังเดินไปอ่ะมันเป็น feel นั้นมันเลยทำให้รู้สึกว่าดนตรีนี้มันไม่ใช่ดนตรีเศร้าแบบดิ่งลงไปแบบ ดิ่งจริงๆอ่ะมันเป็น feel แบบ มันไม่ได้ดิ่งขนาดที่เราต้องจมกับมันอ่ะมันเป็นดิ่งแบบ happy อ่ะ happy กับความเศร้าอ่ะ ไม่รู้นะแต่ว่าเราชอบ part นี้มากๆเลยอันนี้ก็ขอพูดนะเป็น ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะแล้วก็อ๋อใช่แล้วก็ชอบ การแต่งเนื้อหาเพลงของเขาที่มัน มันมีความ เขาเรียกว่าอะไรคำสร้อยคำเอยคำอะไรของเขาอะที่มันดูแบบ มันคล้องจองแบบยังไงไม่รู้อะมันเป็นความรู้สึกแบบคำมันเป็นเหมือนจะกลอนก็ไม่ใช่จะแบบเจ้าบทเจ้ากลอนก็ไม่ใช่แต่เป็นแบบอืมมันยังไงวะ ไม่รู้นะ แล้วแต่คนจะรู้สึกนะแต่ว่าสำหรับเราเราเองเรามองว่ามันเป็นอะไรที่ดูแบบ แตกต่างโอเคก็คือ part ประมาณ part นี้นะที่เรารู้สึกว่าคำมันดูแบบ เป็นผู้ชายเจ้าบทเจ้ากลอนอะเป็น feel นั้นเรารู้สึกถึงความ feeling นี้นะคะ
ปล่อยฉันยอมเดียวดายจดจำไว้หัวใจเจ้าเอ๋ยว่าแค่เคยเป็นคนรักเขาและต้องกลายเป็นเงาใส่ใจเขากับเราทำเหมือนเธอรู้ไหมมันเจ็บเหลือเกินฉันก็รักไม่น้อยกว่าเขาพอแล้วเบบี้
เออมันเป็นท่อนที่เรารู้สึกถึง ยังไงไม่รู้นะ ก็แล้วแต่ใครจะ ชื่นชื่นชอบเนาะหรือว่ายังไงก็แล้วแต่เนาะ <laughs> อันนี้ก็ ละไว้นะคะ ก็เพลงนี้ขอจบการทำ reaction เพลงที่มีชื่อว่าเพราะรักไว้เพียงเท่านี้ส่วนตัวนะ เรารู้สึกว่า เป็นเพลงที่ดูแตกต่าง ยิ้มอ่ะมันเป็นความรู้สึกแบบ ไม่ได้ คือมันเป็นความรู้สึกเศร้าที่ ที่ happy อ่ะ เรารู้สึกอย่างนี้ มันเป็นความเศร้าที่ happy มันไม่ใช่เศร้าที่แบบ ดิ่งกับความรู้สึกเจ็บ ความรู้สึก ขาดเธอ มันเป็นความรู้สึกแบบ มันเสียใจอ่ะ ที่เขา มันเสียใจที่เราปล่อยคนรักให้ไปกับคนอื่น แต่ว่าในลึกๆแล้วก็ ก็เพราะรักไงก็ถึงได้ปล่อยไปอะไรเงี้ย มันก็เลยเป็น feel แบบ ดนตรีมันทำให้เรารู้สึกถึงความไม่ได้เศร้าขนาดที่ว่าดิ่งอ่ะ เข้าใจ feel ตรงนี้เนาะ เออ ก็นั่นแหละ เรารู้สึกถึงความแตกต่างดนตรี เพราะว่าเท่าที่ฟังมาที่ตัวแฟนคลับขอมาหลายๆเพลงของ Soloist อ่ะ เรามองว่าเพลงนี้มันมีความแตกต่าง อยู่ เพราะว่าเพลง Soloist ส่วนใหญ่จะเป็นเพลงแนว ค่อนข้างดิ่ง แบบ ดิ่งความรักอะความรักค่อนข้างจะแบบเจ็บช้ำมากเลยอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเพลงนี้มันดูแบบดนตรีมันดนตรีด้วยแหละ อืมมันเป็นที่ดนตรีด้วยแหละ เราส่วนตัวเราก็ชอบดนตรีของเขานะ ดนตรีเพลงนี้นะ ไม่รู้เหมือนกันนะ อ่า โอเค ก็ขอจบการทำ reaction เพลงนี้ แล้วก็ ขอโทษถ้ามีคำหยาบด้วยนะคะ โอเค พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ